ค่ะเคมีนะคะก็คือทุกๆสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะไม่ว่าจะเป็นในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอาหารเสื้อผ้าหรือแม้แต่ในอุตสาหกรรมค่ะ
สำหรับผมนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานั้นล้วนมีแต่ความเกี่ยวข้องกับทางเคมีทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นที่มีที่มาจากสารประกอบทางเคมีอินทรีย์ที่แตกต่างกัน เรื่องของสีที่ขึ้นอยู่กับลักษณะการเกิดโครงสร้างทางเคมีที่ไม่เหมือนกัน และนอกจากนี้นั้นสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานั้น ต่างก็มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีทั้งสิ้น ดังนั้นผมจึงมีความรู้สึกว่าวิชาเคมีเป็นวิชาที่มีความน่าสนใจ และมีความน่าดึงดูดต่อการเรียนรู้ในอนาคตต่อไปครับผม
สำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์เคมีนะคะ ในชั้นปีแรกๆค่ะ นักศึกษานะคะจะได้เรียนเป็นวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เพื่อเสริมสร้างพื้นฐานนะคะ ความรู้ทางม.ปลายค่ะ เพื่อที่นักศึกษานะคะจะได้มีความรู้นะคะ ที่แน่นพอที่จะไปต่อนะคะ ในสาขาที่เฉพาะด้านมากขึ้นค่ะ และในชั้นปีที่สูงขึ้นนะคะ นักศึกษาค่ะจะได้เรียนในวิชาที่เป็นสาขาเฉพาะมากขึ้นนะคะ ซึ่งในวิชาสาขาเคมีเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น ห้า สาขาย่อยค่ะ สาขาแรกค่ะ คือสาขาเคมีวิเคราะห์ ซึ่งเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือค่ะ ในการวิเคราะห์สารต่างๆที่สนใจค่ะ และสาขาย่อยที่สองนะคะ ก็คือเคมีอินทรีย์นะคะ ซึ่งจะเป็นการศึกษานะคะ สารที่มีองค์ประกอบหลักเป็นคาร์บอนค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในนามของสารอินทรีย์นั่นเองค่ะ สาม เคมีอนินทรีย์ค่ะ จะเป็นการศึกษาสมบัตินะคะ การเตรียมรวมถึงปฏิกิริยาต่างๆของสารประกอบนะคะ ที่ไม่จำเป็นจะต้องมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบค่ะ สี่ สาขาเคมีฟิสิกส์ค่ะ เป็นการศึกษาปรากฏการณ์ทางเคมีนะคะ โดยใช้ทฤษฎีทางฟิสิกส์มาอธิบายค่ะ และสาขาสุดท้ายค่ะ สาขาย่อยที่ห้า ชีวเคมี เป็นการศึกษาองค์ประกอบทางเคมีค่ะ ในสิ่งมีชีวิต รวมถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ สำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์เคมีศิลปากรนะคะ เราจะแตกต่างจากที่อื่นนะคะ โดยเราจะมี keyword หลักๆเนี่ยสาม keyword ด้วยกันนะคะ keyword แรกค่ะ คือ study and experience นะคะ ก็คือในการเรียนการสอนค่ะ นอกจากที่นักศึกษานะคะ จะได้เรียนทฤษฎีอันครบถ้วนตามพื้นฐานสาขาย่อยของทางเคมีแล้วนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ อาจารย์ค่ะ ยังได้มีการจัดปฏิบัติการนะคะ หรือว่าการทำการทดลอง ซึ่งมีเนื้อหาเนี่ยที่สอดคล้องไปกับทฤษฎีที่นักศึกษากำลังเรียนอยู่นะคะ เป็นการทำให้นักศึกษาค่ะ สามารถเข้าใจเนื้อหาในบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ Family ค่ะ นอกเหนือจากการเรียนแล้วนะคะ ทางภาควิชาค่ะ ยังมีการจัดกิจกรรมนะคะ ระหว่างอาจารย์กับนักศึกษานะคะทำให้อาจารย์กับนักศึกษาเนี่ยมีความใกล้ชิดนะคะ เกิดการเป็นกันเองนะคะ ตามคอนเซปต์ของดูแลอย่างครอบครัวนะคะ อบอุ่นมั่นใจและปลอดภัยค่ะ Creativity ค่ะ ทางภาควิชานะคะ ได้มีการส่งเสริมให้นักศึกษาค่ะ รู้จักการบูรณาการนะคะ ระหว่างเคมีและศิลปะอย่างสร้างสรรค์ค่ะ นอกจากหลักสูตรปริญญาตรีสาขาเคมีแล้วนะคะ ทางภาควิชาค่ะ ยังได้มีหลักสูตรปริญญาโทสาขาเคมี ปริญญาโทสาขาเคมีศึกษา และปริญญาเอกสาขาเคมีนะคะ และยังมีสาขาน้องใหม่ค่ะ คือสาขาเคมีประยุกต์ และจุลชีวอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถดูข้อมูลการเข้าเรียนนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ sutcas นะคะ ตามที่ขึ้นให้นะคะ รวมถึงสามารถหาข้อมูลของหลักสูตรนะคะ ได้จากทางเว็บไซต์ของภาควิชาค่ะ รวมถึงติดต่อสอบถามนะคะ ผ่านทาง Facebook ของภาควิชาได้อีกด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ หลักสูตรเคมีนะคะ อยากเรียนรู้ อยากทดลองนะคะ มาร่วมเป็นครอบครัวเคมีศิลปากรด้วยกันนะคะ